วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องวิวัฒนาการ TELEVISION ลำดับแรกคนแรกที่เกี่ยวข้องกับ TELEVISION ก็คือนักประดิษฐ์สำคัญ จอห์น โลจี แบร์ วิศวกรชาวสกอตแลนด์ ผู้สร้างเครื่องรับโทรทัศน์กลไกเครื่องแรกของโลกในปีคริสต์ศักราช 1925 ยุคที่ 2 ยุคโทรทัศน์ระบบอิเล็กทรอนิกส์ ผู้คิดค้น ฟาร์นเวิร์ธ วิศวกรไฟฟ้าชาวอเมริกัน เป็นผู้คิดค้นระบบโทรทัศน์อิเล็กทรอนิกส์เครื่องแรกของโลก ในปี 1927 ที่สามารถแปลงภาพให้เป็นสัญญาณไฟฟ้า และส่งผ่านไปยังจอรับภาพได้ ต่อมา TELEVISION ได้พัฒนาเข้าสู่ยุคสมัยใหม่ ต่อมาโทรทัศน์ขาวดำเริ่มแพร่ภาพออกอากาศสู่สาธารณะอย่างเป็นทางการในช่วงทศวรรษ 1930 ได้รับความนิยมอย่างสูงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ยุคต่อมา โทรทัศน์สีเริ่มมีการทดลองและพัฒนามาตั้งแต่ยุคบุกเบิก แต่เริ่มแพร่ภาพเชิงพาณิชย์ในสหรัฐอเมริกาช่วงทศวรรษ 1950 และเริ่มมาแทนที่โทรทัศน์ขาวดำมาเรื่อยๆ ยุคต่อมายุคจอภาพขั้นสูง หลังจากยุคโทรทัศน์สีแบบหลอดภาพ เทคโนโลยีได้พัฒนาเข้าสู่ยุคจอภาพขั้นสูง ซึ่งเน้นความบางเบา คมชัด และฉลาดมากขึ้น พัฒนาการของจอภาพปลายทศวรรษ 1990 ถึง 2000 โทรทัศน์เปลี่ยนจากจอโหลดภาพเอามาเป็นจอแบน เช่น พลาสมา ทีวี LCD TV และต่อมาคือ LED TV สุดท้ายยุคของ Smart TV หรือยุคปัจจุบัน คือโทรทัศน์ยุคใหม่ที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต และใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ ได้โดยไม่ต้องพึ่งกล่องรับสัญญาณหรือคอมพิวเตอร์ เช่น ดู YouTube Netflix Line TV Disney เป็นต้น